สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะ กลับมาพ้อกับแอดมินในวันเสาร์ที่ 25 พฤศจิกายนเนาะจ้ะแอดมินก็มีแนวทางปังๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะ ซึ่งก็จะมีทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่เอามาเทียบให้พี่น้องได้เบิ่งกันเพื่อที่พี่น้องจะได้ติดตามกันได้อย่างถูกต้องเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของคนไทบ้าน ต่อด้วยแนวทางของอาจารย์เต๋าแอดไต้ฟ้าตกท้ายด้วยแนวทางของไอ้ไข่ให้โชคเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแฮงใจจากพี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแฮงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุภูสุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเราก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของ คนไทบ้านกันก่อนเลยจ้ารัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1ธันวาคม 2566 เพิ่นก็ให้3โตมา2หางแล้วจ้านั่นก็คือ704และ705จ้ะ704และ705ต่อด้วยแนวทางชุด2ตัวบนล่างให้ไปที่47 76 78 79และ89เด้อพี่น้องเด้อแนวทางคนไทบ้านจ้า ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางของอาจารย์เต๋ากันต่อเลยจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา16พฤศจิกายนเพิ่นก็ให้เข้าเลขท้าย2ตัวล่างแล้วจ้ะนั่นก็คือ4114เด้อพี่น้องเด้อให้เข้า2ตัวล่าง4114จ้ะ เฮาก็ไปเบิ่งต่อกันที่1ธันวาคม2566กันต่อเลยจ้ะซึ่งชุดนี้ก็เป็นแนวทาง3ตัวบนเนาะจ้ะ ชุด3ตัวให้มา363 364 164และ163จ้ะ ชุด2โตให้ไปที่61 63แล้วก็64ได้อพี่น้องเด้อ61 63และ64ฟันให้ไปที่หลัก6เด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางชุด3ตัวบน2ตัวบนนะจ๊ะแนวทางของอาจารย์เต๋าเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะนั่นก็คือแนวทางของแอดไต้ฟ้าเนาะจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1ธันวาคม 2566ซึ่งวันนี้เพิ่นก็ให้รูดไปที่หลักเก่าเด้อจ้ะรูดเก่าจ้ะจุด2โตให้ไปที่92 94 95 96และ98จ้ะ92 94 95 96และ98รูดเก่าจ้าสำหรับแนวทางของแอดไต้ฟ้าเด้อพี่น้องเด้อแค่ไปเบิ่งจุดไปเบิ่งกันเด้อจ้า ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะนั่นก็คือ แนวทางของไอ้ไข่ให้โชคเนาะจ้ะ แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1ธันวาคม 2566 ซึ่งเป็นแนวทาง เลขท้าย3ตัวรางวัลที่1เนาะจ้ะให้มาเม็ดเดียวเนาะจ้ะนั่นก็คือ477พี่น้องเด้อชุด3ตัว477ตัด2ตัว77 74และ70จ้ะ ให้ชุด2ตัวบนเนาะจ้ะ77 74และ70 3ตัวเม็ดเดียว477จ้าแนวทางของไอ้ไข่ให้โชคเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางเลขท้าย2ตัวเนาะจ้ะแนวทางของไอ้ไข่ให้โชคเช่นเดียวกันเนาะจ้ะเลขท้าย2ตัวล่างเนาะพี่น้องให้มา3หางเนาะจ้ะ2ตัวให้มา3หางนั่นก็คือ88 81และ89จ้ะ88 81และ89เด้อพี่น้องเด้อแนวทางของไอ้ไข่ให้โชคเนาะจ้ะ1ธันวาคม 2566แคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าจะเป็นแนวทางของคนไทบ้านอาจารย์เต๋าแอดไต้ฟ้าไอ้ไข่ให้โชคแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติและจะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคด้วยพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่า สิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะสื่อตามกำลังทรัพย์สื่อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจะถือแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนส่งดีแห้งๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า